ไฮไลท์วันนี้นะคะเอารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งมาให้ดูอีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้เลยนะคะเป็นเจ้า Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Iconic ตัวรถปี สิบแปด รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะคะรถไมล์แปดหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะรถบอดี้เดิมแท้โรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน รับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไมล์เข้ามาขายแน่นอนค่ะพี่ ตัวรถด้านนอกด้านในสวยใสสะอาดกริบเลยค่ะพี่จ๋าคันนี้บอดี้เดิมแท้โรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแอร์เย็นเพลงเพราะนั่งสบายนะคะเหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านท่านไหนที่กำลังสนใจเล็งหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งดีๆไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคันนี้เจ้า Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Iconic ค่ะนะท่านใดสนใจนะคะติดตามชมคลิปเต็มคลิปนี้เลยเอมมี่พาดูรอบคันแบบไม่กักเลยค่ะพี่ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าน้องเอมมี่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันอีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้พบเจอกับเอมมี่ก็ต้องเจอรถยนต์สวยๆนะคะวันนี้เอมมี่อัปเดตรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่เพชรยนต์อีกคันหนึ่งที่น่าใช้งานมากๆเลยคันนี้เลยนะคะเป็นเจ้า Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Iconic นะคะขับสองตัวรถนะคะปี สองพันสิบแปด ไมล์แปดหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะตัวรถสีขาวมุกนะคะ ราคาตั้งขายเร้าใจมากๆคันนี้นะคะตั้งขายเพียง แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่จัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะจ๊ะผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะไม่เกินนี้เลยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะพี่ท่านใดสนใจนะคะต้องการอยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งดีๆไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน นะใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อมาได้เลยนะพี่นะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะใต้คลิปนะเอมมี่ทิ้งลิงก์ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเผื่อทักมาโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่คันนี้นะคะนะใครสนใจคันนี้นะคะแคปตัวป้ายทะเบียนรถนะคะทักไลน์มานะทักไลน์มาได้เลยค่ะพี่เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านท่านทั่วประเทศด้วยนะคะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ ไฟคู่หน้าค่ะนะคะเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะดวงไฟเดิมแท้โรงงานพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟคู่หน้าของเดิมแท้โรงงานกับพี่จ๋าไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะคะไม่มีคราบเหลืองรอยแตกรอยหมองนะคะบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ ตัวกระจังหน้าค่ะพี่จ๋าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะขนาดใหญ่เลยโครเมียมแท้ไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมค่ะพี่ ถัดลงมาด้านล่างนะคะติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Iconic ค่ะพี่เป็นตัวพิเศษเลยนะคะตัวรถสีขาวมุก นะคะสภาพสวยๆน้องป้ายแดงเลยนะรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาขายแน่นอนนะตัวรถบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมแท้โรงงานค่ะพี่นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะท่านใดนะคะต้องการเอาประวัติรถไปเช็คศูนย์ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสามารถทักมาขอตัวสำเนารถไปเช็คประวัติศูนย์ได้เลยค่ะ มาดูกันที่ล้อกันบ้างดีกว่าค่ะพี่จ๋าคันนี้นะเป็นล้อแม็กอลอยเดิมแท้โรงงานค่ะพี่นะแม็กอลอยเดิมแท้โรงงานนะคะได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นค่ะ ซุ้มล้อด้านในค่ะพี่เดี๋ยวให้ดูซุ้มล้อด้านในนะคะมันจะเป็นพวกรอยเม็ดอาร์ครอยปั๊มน็อตรอยหัวน็อตแต่ละจุดนะคะคือเดิมโรงงานหมดเลยนะจ๊ะไม่มีร่องรอยอุบัติเหตุชนหนักตัวโครงสร้างหลักด้านในแน่นอนนะสภาพสวยๆน้องๆป้ายแดงเลยค่ะพี่ นะคะแล้วก็ถัดลงมาค่ะนะคะกระจกมองข้างสีขาวสีเดียวกับทางตัวรถเลย นะคะ คันนี้นะคะติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะฟิล์มประมาณ สี่สิบหกสิบ รอบคันสภาพสวยงามมากๆนะแล้วก็ติดตัวกันสาดตรงรุ่นทั้งสี่บานด้วยค่ะ คันนี้นะคะเป็นกุญแจ smart keyless นะเป็นกุญแจ smart keyless ค่ะพี่นี่เลย กระไดขึ้นข้างเดิมแท้โรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนเลยสภาพสวยนะคะ มาลองขับได้นะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับท่านใดชอบคันนี้นะคะมาลองขับมาลองรถที่เพชรยนต์ได้เลยนะเพชรยนต์เราเปิดทุกวันเลยค่ะพี่ ตัวหลังคานะคะนี่เลยพี่จ๋าหลังคาสีเดิมแท้โรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะอุบัติเหตุพลิกคว่ำไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสีไม่ถลอกไม่ลอกแน่นอนนะ มาเดี๋ยวเราพามาดูด้านในกันค่ะนะคะสำหรับด้านในสวยงามสุดๆเลยนะตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่ นะพวงมาลัยมี multifunction ด้วยนะคะพร้อมกับตัว cruise control อ่า สวยงามนะแล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen จากทางโรงงานค่ะพี่มีตัว navigator นะคะระบบนำทางแม่นยำตัวแอร์ดิจิตอลนะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเบาะเดิมแท้โรงงานเลยนะเบาะหนังสภาพสวยงามมากๆเบาะไม่มีรอยแตกรอยขาดนะคะเบาะ เบาะร่องรอยการใช้งานคือเจ้าของเดิมดูแลรักษาค่อนข้างดีเลยค่ะพี่ มาเดี๋ยวเอมมี่ขึ้นสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันค่ะขออนุญาตขึ้นรถอึ๊บสตาร์ทเลย เหยียบเบรกนะคะ กด push start นี่เลยจ้ะพี่จ๋าหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลนะคะ ไมล์ แปดหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสาม กิโลนะจ๊ะไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์เลยนะไมล์ไม่มีการกอไม่มีการกลับเลยสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ค่ะพี่ นะคะตัวหน้าจอ touch screen ทางโรงงานนะคะตัวแอร์ระบบดิจิตอลดิจิตอลออโต้เนาะ คอนโซลกลางสวยงามค่ะนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยค่ะพี่นะวัสดุสีดำเกรดดี นะคะ แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงนะคะพร้อมกับตัวกล้องหน้าอ่าสวยงามเลยนะคันนี้ นะคะไฟส่องหน้า นะคะแล้วก็ตัวที่เก็บแว่น ม่านบังแดดพลาสติกยังไม่แกะออกเลยค่ะพี่ ม่านบังแดดนี่ ได้คันนี้ไปคือคุ้มมากๆแล้วนะคะราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่จ๋าจากราคาหน้าป้ายตอนแรกนะคะเราปรับลงมาแล้วเนาะสวยงามเลยนะตัวคนตัวนะคะเจ้าของเดิมดูแลรักษารถค่อนข้างดี นี่ดูนะคะพวกพวกรอยปั๊มน็อตนะรอยหัวน็อต จุดสำคัญพวกนี้พี่เห็นไหมจ๊ะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยไม่มีร่องรอยการชนพลิกคว่ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอยแต้มสีมาร์กจากโรงงานพวกนี้พี่จ๋าเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเดี๋ยวให้ดูรอยกระดูกงูนิดหน่อยค่ะพี่นะนี่เลยรอยกระดูกงูนะคะเดิมๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าไม่เคยมีการแกะการถอดนะไอ้มี่เพิ่งแกะ เนาะรอยเม็ดอาร์ครอยกระดูกงูพวกนี้เรียงสวยงามชัดเจนนะคะไม่มีตัดต่อแน่นอน ตัวรถบอดี้เดิมค่ะนะคะ มาดูที่นั่งผู้โดยสารแถวกลางกันบ้างดีกว่าค่ะพี่ นี่เลยนะคะ ก็ รถครอบครัวเนาะนะคะบรรจุคนได้เยอะนั่งสบายนะตัวเบาะ รับสรีระผู้นั่งดีมากๆนะคะเบาะหนังแถวกลางคือสภาพสวยสุดๆมีจอด้วยนะคะพี่จ๋าจอกลางนะ หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี ตัว Iconic นะมีจอกลางให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดินทางไกลมีลูกมีเด็กนะเดินทางไกลดูการ์ตูนนั่งสบายๆเลยค่ะพี่พร้อมกับตัวปลั๊กไฟบ้านนะคะมีปลั๊กไฟบ้านกับที่เสียบ ยู เอส บี ให้แล้วเรียบร้อย ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่สำหรับเจ้า Isuzu Mu X คันนี้นะคะ หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันด้วยที่สำคัญนะคะ ประหยัดน้ำมันอัตราการเร่งดีนะคะ นี่เลย ด้านหลังตัวไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ คิ้วโครเมียมด้านหลัง หูฉลามค่ะพี่สวยงามนะนี่เลย คือรถคันนี้ไม่เคยทำสีค่ะพี่รับประกันอยู่แล้วเนาะรถไม่เคยทำสี นะคะ เบาะสามารถพับเรียบระนาบได้เลยค่ะพี่บรรจุของสัมภาระนะคะหรือปูที่นอนปิกนิกเดินทางไกลๆนะตอบโจทย์ รถครอบครัวสมัยใหม่กับพี่นะเจ้า Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า Iconic ตัวโครงสร้างค่ะพี่จ๋าน็อตขอบประตูพี่เห็นไหมเอ่ยน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเลยนะคะไม่เคยมีการถอดทำสีนะคะไม่เคยมีการแกะมาตัวรถบอดี้เดิมสภาพเดิมสวยโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้นะจ๊ะนี่เลยนะ พี่ดูค่ะ บอดี้รถโครงสร้างรถนะพี่ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อป้ายแดงล้านกว่าบาทมือสองคันนี้นะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไม่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะอย่างกับรถใหม่เลยไม่น้อยมากๆคันนี้ นะคะตัวรถสีขาวมุก เป็นรุ่น Iconic ค่ะพี่นะคะรุ่น Iconic มาลองขับได้นะจ๊ะมาลองขับได้เลยเอกสารมายื่นได้ที่บริษัทค่ะพี่ตัวรถบอดี้เดิมแท้โรงงานสภาพสวยมากๆนะคะที่เห็นไหมเอ่ย เจ้า Isuzu Mu-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า Iconic ปี หนึ่งแปดนะคะ รถมือเดียวประวัติศูนย์ไม่เคยผ่านการชนหนัก นะคะไมล์วิ่ง แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์วิ่ง แปดหมื่น กิโลค่ะ ตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่พี่เห็นไหมจ้านี่เลยนะพวกพวกรอยน็อตรอยอะไรพวกนี้นะคะสภาพสวยงามมากๆ อ่านะคะแอร์เย็นเพลงเพราะ นะคะ เอกสารครบหมดเลย ภาษีพรบไม่มีขาด ค่ะพี่สวยงามนะคันนี้นะคะเผื่อใครท่านใดชอบนะคะต้องการอยากได้รถรุ่นสไตล์ประมาณนี้นะรีบติดต่อมาหาเอมมี่ได้เลยไปเดี๋ยวเอมมี่พาดูห้องเครื่องกันค่ะ ตอนนี้นะคะเอมมี่พามาอยู่หน้าห้องเครื่องแล้วนะคะพี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า นะคะเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ ของทาง Isuzu นะคะ เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันมากๆคันนี้นะคะเหมาะกับใครสายประหยัดนะคะแต่อยากได้รถครอบครัวขน เจ็ดแปด ท่านไปเที่ยวกันนะคะตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะคะเครื่องยนต์นิ่งเงียบมากๆเลยพี่มาใช้งานเพียง แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะรถแทบจะไม่มีอาการการสึกหรอเลยนะเสียงพัดลมเสียงสายพานกิ๊บกิ๊บไม่มีเสียงเลยค่ะพี่เครื่องยนต์ไม่สะดุดไม่ไอนะคะ พี่เห็นไหมเอ่ยสภาพคือ ดีงามพระรามแปดมากๆนะแล้วก็พี่ดูตัวโครงสร้างค่ะพี่น็อตนะคะ ฝากระโปรงน็อตไม่มีรอยขยับเลยรอยเม็ดอาร์คพวกนี้คือสวยงามหมดนะคะ เห็นไหมคะพี่น็อตคานข้างนะตัวรถบอดี้เดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะจ๊ะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนตัวคานหน้าค่ะพี่พี่ดูคานหน้าไว้นะคานหน้าเดิมแท้โรงงานค่ะ รถไม่เคยถูกการเฉี่ยวชนนะนะคะไม่เคยชนหนักตัวโครงสร้างลูกค้าหลายๆท่านอาจจะกลัวเรื่องรถอุบัติเหตุชนหนักนะคะของเราไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คัดเกรดแน่นอนค่ะพี่นะจ๊ะ พี่เห็นไหมเอ่ยนะคะน็อตแต่ละจุดคือบอดี้เดิมสวยงามมากๆนะคะ แผ่นเพจค่ะพี่นะแผ่นแผ่นเพจจากทางโรงงาน นะคะเห็นไหมเอ่ย ไม่ยับไม่ยุ่ย น็อตเบ้าอาน็อตฝากระโปรงค่ะพี่ น็อตฝากระโปรงเห็นไหมเอ่ยนะตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าว่าเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะตัวฝากระโปรงเดิมๆโรงงานค่ะพี่นะแผ่นกันความร้อนนะคะไม่มีร่องรอยเชื้อราไม่หลุดลุ่ยไม่เคยจมน้ำค่ะนะคะอุปกรณ์นะอ่าไม่ใช่อุปกรณ์ขอโทษทีนะคะตัวสติกเกอร์นะจากทางโรงงานพวกนี้เดิมมีให้หมดเลยนะพวกรอยเม็ดอาร์ครอยปั๊มน็อตนะแต่ละจุดคือบอดี้เดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะบอกเลยนะว่ารถสวยพวกนี้มันขายตัวมันเองค่ะพี่ สวยงามแน่นอนสำหรับเจ้า Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Iconic คันนี้นะคะรอเจ้าของอยู่นะ ใครสนใจ คันนี้รุ่นนี้นะคะรีบติดต่อหาเอมมี่ได้เลยค่ะพี่ก่อนที่จะไม่ทันนะจ๊ะพี่จ๋ามาไวไปไวแน่นอนสำหรับคันนี้นะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะสนใจเจ้า Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Iconic ขับสองนะคะรถมือเดียวประวัติศูนย์คันนี้สีขาวมุกตัวรถปี สิบแปด ไมล์แปดหมื่นกว่ากิโลค่ะพี่นะคะกับราคาพิเศษเลยคันนี้นะคะตั้งขายเพียง แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่จ๋าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกๆเลยคันนี้เริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะรายได้ สามหมื่น กว่าบาทขึ้นไป สามหมื่น บาทขึ้นไปพี่ ซื้อคนเดียวจบได้เลยไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยาก หรือท่านใดเนี่ยฮะมีใช้บัตรเครดิตมาเกินปีนะคะมาเลยค่ะพี่บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นในการซื้อรถในครั้งนี้นะจ๊ะไม่ยุ่งยากเลย ลูกค้าต่างจังหวัดสามารถซื้อรถได้ทุกท่านได้ทุกคนเลยนะจ๊ะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะรีบเลยก่อนที่จะไม่ทันนะคะสำหรับรถคันนี้นะมาไวไปไวแน่นอนกับเจ้า Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Iconic ขับสอง ตัวรถปี สิบแปด สนใจคันนี้นะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิปมีทั้งเบอร์โทรลิงก์ไลน์ add มาได้เลยค่ะพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าปรึกษาการออกรถฟรีทุกท่านนะคะทักมาโทรมาก็พอนะจ๊ะพี่ ก่อนจากกันวันนี้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะพามาดูรถรุ่นอะไรให้ดูอีกนะคะพี่ฝากติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ